มาครับวันนี้มาเสริมทีมกันดีกว่าคุณผู้ชมเป็น ไอ ดี หลักผมเองนะก็จะเรียกว่า ไอ ดี หลักก็ใช่แหละมัน ไอ ดี หลักแต่ว่ามันไม่ใช่ทีมหลักนะครับทีมหลักผมไม่ใช่ทีมนี้นะแต่ว่าเป็นทีมที่ผมอยากจะทำเป็น full บวกแปดมากนะครับนั่นก็คือ full เรอัลมาดริดยุค บี บี ซี นั่นเองนะครับผมก็เป็นทีมที่อยากเล่นมากนะครับผมตั้งแต่กลับมาเล่นเกมนี้นะแล้วยิ่งเป็นแบบว่าการ์ดแบบนี้การ์ดแบบสีโทนทองๆเงี้ยผมชอบมากเลยนะครับก็จะเน้นเป็นพวกปีแบบบัลลงดอร์ Best Legend แล้วก็ ดี ซี ซะส่วนใหญ่นะครับผมที่มันการ์ดสีโทนเนี้ยนะครับนะสวยดีครับผมเน้นการ์ดสวยไว้ก่อนเก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับวันนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านนะแต่ว่าจะเห็นตรงนี้คือมัน ยี่สิบหก ล้านล้านนะครับผมไปตั้งซื้อไปตัวหนึ่งละไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ว่าวันนี้หลักๆเนี่ยจะเสริมสองตัวนะไปดูกันว่าจะเป็นตัวไหนบ้างครับไปก็สำหรับตัวที่ผมจะเสริมวันนี้ก็จะเป็นคาริมเบนเซม่านะครับตัวแรกนะอาจจะไม่ใช่ปี Best Legend นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการ์ดบวกแปดเข้ามาทำให้บวกแปดมันยังไม่มีขายนะครับก็เลยคิดว่าจะใช้เป็นปี ดี ซี ก่อนนะครับผมซึ่งปีนี้เนี่ย stat มันค่อนข้างจะโอเคเลยครับถือว่าดีเลยแหละถ้าดูเผินๆเนี่ยมันจะเท่าปีนี้ครับปี ยู ที นะแต่ว่าถ้าดูข้างในจริงๆอ่ะปี ดี ซี มันดีกว่าเยอะครับผมในเรื่องของความเร็วนะครับการจบสกอร์วอลเล่ลูกโทษอ่านเกมอะไรพวกนี้ครับเนี่ยส่งไกลก็ดีกว่าอะไรดีกว่ายิงโค้งเนี่ยยิงโค้งเนี่ยดีกว่าปั่นดีกว่าแน่นอนครับเลี้ยงบอลดีกว่านะครับคือดีกว่าแทบทุกอย่างนะครับผมส่วนใหญ่นะครับก็เลยคิดว่าจะเป็นปี
Okay.
ดี ซี นะครับผมราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ สิบสี่ ล้านล้านนะครับจะ หนึ่งหมื่น ล้านอย่างเงี้ยสิบสี่ ล้านล้านนะครับก็ถือว่าสูงนะเพราะว่าปี ยู ที นี่คือมันเห็นขายล่าสุดอยู่ที่ หกพันหกร้อย ล้านนะครับตอนนี้ขึ้นไป เจ็ดพันสองร้อย แล้วเพราะว่ามันขายสูงออกนะครับแต่ว่าผมจะจัดปี ดี ซี ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอ็มบัปเป้ก็จัดไปเลยกันครับตัวแรกครับปีนี้สองเท้าด้วยนะครับมันสองเท้าทุกปีเนาะเบนเซม่าเดี๋ยวผมตั้งต่ำไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยหรือเปล่าถ้าเขาไม่ปล่อยเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีนะครับไปตัวแรก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะซื้อก็คือเป็นกลางรับก่อนเลยครับคาเซมิโร่นะก็เป็นตัวนี้แหละครับที่ผมตั้งซื้อไว้ครับกลัวคนมาตั้งสูงไว้ก่อนนะเพราะมันหายากนะครับตัวนี้ฟรีตลาดอยู่บ่อยอยู่นะตัวเนี้ยแต่ว่าต้องรอนิดนึงครับก็ stat คร่าวๆข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่น ซี ดี เอ็ม นะครับก็นี่เลยนะสีม่วงนะผมถ้าเข้า full team ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลยนะก็ถือว่าโหดเอาเรื่องยุ stat เกมรับโหดมากนะครับผมแดงเถือกหมดเลยนะครับส่วนพลังแฝงก็โหม่งได้ดีนะเอามาโหม่งได้ส่งไกลเข้าปะทะแล้วก็มีได้รับบาดเจ็บยากนะครับอันนี้นะก็ซื้อไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไวหรือเปล่านะครับก็หลักๆสองตัวนี้ผมที่ผมจะเสริมในคลิปนี้นะส่วนตัวอื่นก็ค่อยๆหากันไปครับผมที่เล็งไว้ก็จะเป็น
Okay.
ซี อาร์ เซเว่น ยู ที นะครับผมซึ่งเห็นปล่อยฟรีอยู่เหมือนกันตัวนี้เมื่อคืนนะ สามหมื่นแปดพัน ล้านออกไปแล้วด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้รอบต่อไปแล้วกันนะครับผมขอเก็บ เอ็ม ก่อนนะครับ
Six and a half hours later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะสำหรับเบนเซม่ากับคาเซมิโร่นะครับที่เราไป ซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมก็เอาเข้าทีมเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ผมไปเอาเตโอมาด้วยนะครับเพราะว่าเตโอก็เป็นนักเตะของมาดริดในยุคนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับผมจนโดนปล่อยไปนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ในชุดนั้นเหมือนกันก็เลยจัดมาหน่อยละกันนะครับผมดู stat ก่อนเลยครับก็นี่เลยครับผมอันนี้คือเวลสี่นะถ้าเวลห้าก็อันนี้คือ boost full team ยังไม่สิบเอ็ดตัวนะครับผมแต่ว่าก็ stat ประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวที่ stat ดีเอาเรื่องนะครับผมสองเท้าด้วยนะครับปีนี้ดูดิแข็งแกร่งร้อยสามสิบห้าเบียดได้ชนได้ครับแจ่มเลยครับผมจบสกอร์ร้อยสิบสี่ครับยิงคมโหม่งบอลร้อยสี่สิบเอ็ดโหม่งได้นะครับยืนตำแหน่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับผมเขาเรียกว่าอะไรอยู่ถูกที่ถูกเวลาหาช่องดีนะครับประมาณนั้นเลยนะสำหรับเบนเซม่านะความเร็วอาจจะไม่ได้แบบเวอร์เท่าไหร่ครับวิ่งแค่ร้อยสามสิบสี่ speed ต้นแค่ร้อยสามสิบสองนะแต่ว่าถ้าได้เบียดกับกองหลังอ่ะผมบอกเลยว่ามีโอกาสเบียดชนะสูงครับเพราะว่ารูปร่างที่ค่อนข้างจะในเกมอ่ะ body ในเกมมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็มีความแข็งนะครับประมาณนั้นสำหรับเบนเซม่านะ แล้วก็คาเซมิโร่ครับที่ต่างจากปีบัลลงดอร์ที่ผมใช้ตอนแรกเลยก็คือมันเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันบวกแปดด้วยแต่ถ้าปีนั้นบวกแปดก็เก่งไม่สู้ปีนี้นะเพราะว่าปีบัลลงดอร์ stat มันน้อยกว่านี้เยอะครับ stat บวกแปดมันแค่ร้อยยี่สิบสองเองมั้งอันนั้นแต่ว่าอันนี้ stat บวกแปดร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเจ็ดหรือหรือร้อยยี่สิบแปดนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าเวลห้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเข้าปะทะร้อยสามสิบเก้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปฝึกเพิ่มอีกสองเป็นร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปใส่ความเร็วมันเพิ่มอีกครับความเร็วมันแค่ร้อยยี่สิบเก้ากับ speed ต้นแค่ร้อยยี่สิบแปดนะก็เดี๋ยวเอาไปฝึกเพิ่มก็น่าจะเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแถมครับเตโอนะเตโอเฮอร์นันเดสครับตัวนี้เป็นปีสิบ
Okay.
ยี่สิบสี่ พี แอล นะเพราะว่าตอนแรกผมใช้มาเซโล่ไว้แล้วมันมันช้าเกินครับเพราะว่ามันยังไม่บวกแปดนะขนาดบวกแปดมันยังไม่เก่งนะครับ <laughs> ก็เลยใช้เป็นเตโอดีกว่านะครับผมนะแล้วก็ผมลืมแนะนำตัวหลักๆไปครับที่มันเป็นบวกแปดแล้วก็จะมีโมดิตมีคาบาคาวมีนาบาสบวกเก้านะครับแล้วก็มีนาโชบวกแปดนะครับผมหลักๆที่บวกแปดแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวอื่นอย่างลามอสอย่างเปเป้วาลานนี่คือหายากนะครับผมเพราะว่ามันเป็น limited ไปแล้วนะอาจจะต้อง ตีเองนะครับพวกนี้หรือไม่ก็ใช้แค่บวกหกก็พอนะครับแล้วก็โทนี่โครสด้วยนะที่มันเป็น limited ไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะถ้าไม่แบบฟลุกจริงๆนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนเล่นมันเป็นยังไงครับมันจะโหดขนาดไหนนะปะ ไหลมา เบนเซม่าวิ่งดิ เบนเซม่าวิ่งเบนเซม่ากลับทางเดิมซัดเรียบร้อยว่ะเฮ้ยคล่องว่ะเฮ้ย เปิดเลยแล้วกัน ได้ไหมเอาพี่โดได้ พี่โดได้ว่ะเอา เปิดมามั่วๆ ถึงพี่โดเฉย สวยเบนเซม่าเอาโฉกได้เฉย เอาปั่นดิ อู้ ลูกนี้ เชี่ย กูทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> เบนวิ่ง ทางนี้แหละทางเดิมนี่แหละ สวยอู้แตะสวยว่ะ โอ้เปิดมาอย่างนี้ โอ้ assist ไปอีกหนึ่งลูกเบนเซม่า เอาไปเลย ไปเลยครับผมความเร็วเบนเซม่า โอ้โห แม่งโดนดึง เออ ตุ้มโอ้โหยิงได้ไงวะเนี่ย <laughs> มุมแคบก็ได้ว่ะ มา อืมมาดิแกเรตเบลดิ โดนหม่งสองลูกนะ โด คืนมาก่อน เบนเซม่า พลิกเข้าขวาปั่นแม่งเลยโอ้ มันเก่งว่ะ มันเก่งว่ะ นี่เปิดโลกเลย <laughs> บวกแปดตัวเก่งมันดีอย่างนี้นี่เองมันเล่นง่ายอย่างนี้นี่เอง อุ้ย ได้ลุ้นนะ คิดอะไรไม่ออกนะ power shot ไปทีเข้าไปนี่สวยจัดเลยนะ อุ้ย เบลว่ะ คาเซ ไหลต่อมาที่โค้ช เบนดึงก่อน ปัดเบลซัด เอ้ามาไงวะเนี่ย <laughs> มาเฉยว่ะ พลิกกลับมา ไหลมาเบนนะเบนโล่งนะ เบนเซม่าโล่งนะ จัดไปลูกนี้ ไปเลยเพื่อน ไหลต่อมาคนที่โค้ชโอ้โหมันปั่นได้นะ แต่ปั่นตรงนี้ดีกว่าครับแกเรตเบลบอลเริ่มจากเบนเซม่ามาจบที่แกเรตเบลครับ หมุนสวยว่ะ คาเซคาเซจ่ายเบนเซม่าเอาได้ด้วย เบนเซม่าเข้าเอา นึกว่าจะโดนบล็อก โอคาเซ assist เบนเซม่ายิง โค้ดมาที่โรนัลโดกระชากเลย ฟึบสวยมา สวยมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้ <laughs> มาได้เรื่อยๆว่ะ <laughs> แล้วยิงอย่างสวย ไหลมาดีเลยครับ เบลวิ่งยาวๆความเร็วจัดจ้านอยู่แล้ว ปั่นจานจุดโทษ เบนเซม่าจ่ายลูกนี้ โอ้โห ไม่โดนบอลเลย <laughs> อ่ะ ขอเบนเซม่ายิงหน่อย โอ้ยอย่านึก <laughs> เกือบไม่เข้า ตรงกลางโล่ง ฝากหนึ่งที คาเซพลิกมา จ่ายมาเบนเซม่า เบนเซม่า เข้าซ้ายลูกนี้ อู้ ซ้ายก็ยิงได้ คาริม คมจัด โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการเสริมทัพฟูลเรอัลมาดริดยุค บี บี ซี นะสำหรับเบนเซม่าแล้วก็คาเซมิโร่บวกเตโอนะครับผมสำหรับผมคือผมชอบเบนเซม่ามากครับเล่นง่ายจัดเลยนะครับผม คือทำไมผมไม่เจอมันนานกว่านี้นะครับ ไปใช้เอ่อเอ็มบัปเป้ บี ที วี บวกเก้าตั้งนานนะครับโคตรต่างกันเลยนะก็ชอบมากส่วนคาเซมิโร่ก็สำหรับผมก็ถือว่าดีครับอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวที่ดีมากนะแต่ว่าก็เล่นได้ครับไม่ได้ดูเล่นยากอะไรครับมีความแข็งมีความเร็วสักนิดนึงวิ่งไล่ได้ชนได้อะไรแบบนี้ผมก็โอเคละ นะส่วนเตโอก็เป็นตัวลด เอฟ พี ครับไม่ต้องไปพูดถึงความเก่งมันหรอกมันมันก็เก่งอยู่แล้วแหละเตโออ่ะนะเป็นตัวลด เอฟ พี สำหรับแบ็กก็ถือว่าเก่งเลยครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเสริมตัวไหนอีกก็รอติดตามกันได้นะครับผมส่วนคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมใครที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ